สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านยี่ในนะครับวันนี้เรามาแลกความทุดความสมบูรณ์ของวัวที่ทำการชนกันที่สนามยี่ในในวันพุธที่สี่กันยายนนี้นะครับสวัสดีครับพี่บ่าวทั้งสองคนครับ ผมมาจากที่บ้านวัวชนเด่นได้นะครับพี่บ่าวทั้งสองคนชื่ออะไรช่วยนำตัวรู้จักด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ ชื่อต้าครับ
ที่นุ่นครับ
กลับมาจากไก่ไหนครับ
มาจากไอ้โกเจ๊เจี๊ยบการ์ตูนครับ
กับผมน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่บ่าว
อ่าคนโน้ตอามดูตาเต็มครับ
โน่นน้ำลูกตาแต้มนะครับน้องวัวอยู่กี่ปีครับพี่
อ่า สี่ห้าปีครับ
สี่ห้าปีเป็นลูกให้พ่อทำไหมครับ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะครับน้องเคยพักกันชนมาแล้วกี่ครั้งครับพี่
ห้าครับ
ห้าครั้งนะครับครั้งล่าสุดชนะไหนครับผม
หน้าซ้ายครับ
ชนะหน้าซ้ายมานะครับทุกกูล่าสุดนี้ปีว่างน้องไว้แค่ที่ครับพี่
สิบกว่านาทีครับ
สิบวันนาทีวิชาตั้งชนก็เปลี่ยนแบบไหนครับ
ไปหน้ามาลั่งหูมังตามังครับ
ครับผม มาอยู่กอกันได้เกี่ยวอะไรครับนี่
อ่าสิบกว่าวันครับ
สิบวันแล้วผ่านเป็นลมตรงสบายไหมครับทีนี้
บายครับ
บายดีนะครับน้องกินหญ้ากินน้ำทุกบุญไหมครับ
สมบูรณ์ครับ
ไม่เหลือกหญ้าไม่กองน้ำนะครับ
ครับ
ถึงเหลือกหญ้านี่ผีย่าเองหรือว่าเจ้าครับ
อ่าเช้ากันแล้วก็เอามาจากบ้านกันครับ
อ๋อมีแปลงเองกันเจ้ากันนะครับครับผมน้องต้นกิเล่ไหมทุกกรอบนี้
ครับ อ่า
น้องลายไหมน้องต้นไหม
มีมั้งครับ
มีมั่งนะครับส่วนมากนี่จำควันหรือแทงปีครับ
แทงเวียนครับ
แทงปีนะครับต้นต้นนี่เดินที่กิโลได้ครับ
เดินประมาณห้าหกโลครับ
ห้าหกโลตอนนี้พ้นพ้นลงยังครับ
ป้อนมั่งแล้วครับ
พ้นมังเลยนะครับครับก่อนจะถึงวันจุนกับปีโนตาแต้มนี่มีความทดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยหนึ่งครับ
ลอยพอดีเลยนะ
ครับ
พี่บ่าวทั้งสองคนมั่นใจแค่ไหนครับ
ร้อยครับ
มั่นใจแค่ไหนเองครับพี่บ่าวเอง
ร้อยครับ
เต็มร้อยเลยนะ
ครับ
ครับผมไอ้ฝากถึง เอฟ ซี กับผู้ชมทางบ้านที่ครับ
อ่าว่า เอฟ ซี ต่างบ้านเป็นกำลังใจให้โนดอามลูกตาเต็มกันครับ
ครับผมยังไงสมาชิกอย่าลืมติดตามชมตามเชียร์โน้ตน้ำลูกตาเต็มได้ที่สนามโคบานที่ในในวันพุธที่สี่กันยายนนี้นะครับคู่นี้ตั้งวันช่วยเป็นคู่ที่หกกับเดิมพันกันนกเซนน้ำมันบาทปอบกับโนตตะวีคู่เลื่อยเซฟนะครับยังไงผมก็ขอให้พี่บ่าวทั้งสองคนนะครับแล้วก็โน้ตลูกตาเต็มนะครับเอาเบียร์ชัยชนะนะครับรับกายรับกอกอีกครั้งนะครับขอบคุณมากแกน้ำปลาครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ